เจ๊กีก็แจกทองไปแล้วหนึ่งบาทสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราอีกท่านหนึ่งนะครับพร้อมที่จะแจกทองอีกหนึ่งบาทนะครับ ไอใจเราไม่เคยขาดคู่ ถึงจะมาเดี่ยวแต่ก็มีคู่ เดี่ยว โอเคพี่น้องครับช่วงนี้ขอเบรกแป๊บนึงนะครับอ่าเราจะมีเกมเริ่มสนุกสนานอีกแล้ว แจกทองกันอีกแล้ว แจกทองกันอีกแล้วครับ เอาเชื่อ
เอาแดนหน่อยพี่แดนหน่อย
เอาเชื่อ โอเคครับช่วงนี้นะครับเราจะเริ่มแจกเกมเล่นเกมรอบที่สองแล้วนะครับเป็นเกมรอบสุดท้ายแล้วที่เราจะแจกทองนะครับพี่น้องครับ เราเล่นเป็นคู่กันเหมือนเดิม เอาเกมสุดท้ายแล้วขออาสาเลยเชิญทางนี้เลยครับอ่าหญิงคู่หญิงหญิงคู่ชายชายคู่ชายยังไงก็ได้แล้ว แล้วแจกทองอ่าเราได้หนึ่งคู่แล้วครับหนึ่งคู่แล้วนี่หนึ่งคู่แล้วครับหนึ่งคู่แล้วนะครับ อ้าวสองคู่แล้วอีกคู่อยู่ไหนมาเนี่ยมามาคนเดียวอีกคู่อ้าวสามคู่แล้วนะครับอ่าอ้าวพีทมาสามคู่แล้วพี่สิทธิ์พี่สิทธิ์ พี่สิทธิ์กับพี่ฤทธิ์แล้วกันนะ โอเคหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่นะครับ เจเจแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าฟังนะครับกติกาเราไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ใครก็ได้ช่วยดึงปลั๊กมันทีวะ
โชว์สดเลยโชว์สด
อื มอร่อยไหมครับ ใครถอดชุด